ระโงกยักษ์ครับ บักใหญ่เลย โอ้ ออกเป็นหมู่เลยครับ ป๊าด เบิ่ง เป็นแถวเลยครับ อ๋อ เห็ดดอกแรกแหกหมานของเฮาสำหรับเช้านี้ครับ เป็นเห็ดก่อแดงนะครับ เห็ดก่อแดงใหญ่ครับ ดอกงามๆเลย งามครับ เห็ดก่อแดงใหญ่ ดอกที่สองครับ เป็นเห็ดผึ้งนกยูงครับ นี่เน่าครับ ได้ดอกเดียว ก่อครับ เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งครับ เห็ดก่อคือเก่าเหรอครับ เผิ้งไข่ครับ เห็ดเผิ้งไข่คือเก่าเหรอครับ ระโงกไข่หนึ่ง เผิ้งเขาครับดอกหนึ่ง เห็ดก่อครับ สองดอกงามๆเลย ก่อแดงใหญ่เด้อครับ โอ้ สามดอกเหมือนตัวน่ะ ว่ามันสองดอกครับ เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งครับ ระโงกเหลืองครับ นะครับ ผึ้งเขาครับ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ สองดอก เห็ดระโงกดอกนี่นะครับ คือใหญ่แท้ อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็บักใหญ่เลยครับ ระโงกยักษ์ตัวน่ะ ระโงกยักษ์ครับ บักใหญ่เลย ดอกน้อยๆ เอาไปโลดครับ ผึ้งไข่ครับ ดอกน้อย กำลังเกิดครับ ระโงกแดงนะครับ ว่าระโงกหงส์เหรอครับ ระโงกแดงหรือระโงกหงส์ อันเดียวกันละครับ แล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นดอก สี่จุ่มน้อยๆ ครับ อยู่ใต้ขอนไม้ครับ ขอนไม้ทับไว้ โอ้โห งามอยู่ครับ ถ้าบ่บังไว้ก็บ่เหลือเพิ่นครับ เบิ่ง ถ้าอยู่เป็นแปลนนี่เรียบร้อยหมดครับ จ้ะ ติดเหง้าครับ ติดก้อนหิน สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2565 ณ เขาบังเหือย จังหวัดชัยภูมินะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเห็ดคือเก่าแล้วครับ สิหมานบ่หมานจังใดก็ลุ้นไปนำกันล่ะครับ แต่มื้อนี้เฮามาแต่ดึกแน่ เฮามาฮอดนี่ก็ตี 5 นะครับ เฮาหาขึ้นมาเมื่อเช้านี่ก็ได้เป็นเห็ดก่อ แล้วก็เป็นเห็ดระโงกครับ แต่มื้อนี้สิหมานเห็ดหยังยังบ่ฮู้ครับ เฮาก็ลุ้นไปนำกันล่ะครับ ไปติดตามนำกันไปยาวๆครับ มื้อนี้ว่าเฮาสิมีความโชคดีโชคหมานส่ำใด ก็พี่น้องก็ติดตามไปนำกันยาวๆเลยครับ เห็ดระโงกดอกหนึ่งครับ ก่ออีกดอกหนึ่งครับ เห็ดระโงกบานครับ นี่เอาได้บ่ล่ะเนี่ย เบิ่งก่อนครับ ผุหมดแล้วครับ เอาบ่ได้ ดอกนี้เอาได้อยู่ครับ แต่ว่าก็สิตัดขากับดอกมันเนาะ แยกกัน โอ้ ดอกนี่แหม พ้อดอกตูมแล้วครับ ว่าหั่นดอกบาน ระโงกตัวนี้ครับ จูมใหญ่แท้ครับ เบิ่งก่อน <laughs> จูมบักใหญ่เลย แต่อีกจูมหนึ่ง นะครับ ระโงกดง เห็ดหน้าเขียวครับ ยังงามเลย ดอกกำลังงามๆเลยครับ กำลังพอดีกินเลย แม่นตัวนี้ ครับ ดอกน้อย โอ้ คล้ายๆพวกเห็ดนาแลล่ะครับ เห็ดตระกูลเดียวกันล่ะครับ ระโงกบานครับ โงกอีกจูมหนึ่ง โงกแดงครับ บานแล้วก็เอาโลด นี่ดอกจูมครับ โอ้ สวยงาม โอ้ เจออีกดอกหนึ่ง โอ้ ผึ้งเหลืองครับ นี่ครับ โอ้ ออกเป็นหมู่เลยครับ อีกหม่องหนึ่งครับ หักแล้วมั้ง โอ้ หักแล้วครับ หักแล้ว ไม้ดีดล้มปางงางเลย ไม้ทับงอละงอกอยู่ครับ อิหยังกัดคือมุ่นอีหลีจั่งซี้ เขาขี้เกือกัดนี่ครับ อันนี้เอาไว้ปะ เอาไว้เฮ็ดเชื้อเนาะ เอาแค่นี้ล่ะ ระโงกบานครับ เบิ่งฮอยเขี่ยกันคักแน่แท้เบิ่ง <laughs> นะครับ เขี่ยไปเขี่ยมา อันเขี่ยใบไม้มาถมไว้น่ะ นะครับ สองดอกเสร็จเฮา นะครับ เขี่ยหลายๆ เขี่ยไปเขี่ยมาก็เขี่ยมาถมคือเก่า นี่อีกครับ อีกดอกหนึ่งน้อยๆ เขี่ยไปเขี่ยมาเห็นอีกดอกหนึ่งครับ ป๊าด เบิ่ง เป็นแถวแล้วครับ โอ้ ระโงกแดงครับ ละโงกหงส์นะครับเนี่ย ละโงกแดง มันงามดีครับ ละโงกอันเนี้ย สีสวยงามอีหลี มีตูมให้อยู่ ตูมนึงครับ นี่ครับ กะต่างามเลย อันนี้ผมขอบ่ดัด บ่เด็ดขาออกจากดอกเด้อครับเนี่ย เพราะว่ามันงามดีแหม ผมสิเอาไปงามๆสิครับ อย่าว่ากันเนาะ เพราะว่าละโงกขาวผมก็เด็ดขาให้อยู่ครับ มันงามดี พอจุ่มแล้วครับ มันหันได้บาน นี่ได้จุ่มแล้ว จุ่มงามๆเลย ละโงกแดงหรือละโงกหงส์ล่ะครับ แล้วแต่คนสิเอิ้นครับ สีมันงามดีครับ ละโงกอันนี้ สีสันสวยงามอีหลีครับ ครับ ดอกนี้ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ นี่ครับ ก็ถือว่ามีความหมานหลายเติบอยู่ครับมื้อนี้ บ่เต็มตาดอกครับ เพราะว่าตามันใหญ่ เก็บหมดปีนี้จักสิเต็มบ่เต็มดอกครับ ตาอันนี้ก็ได้ มื้อนี้เฮาก็หมานนะครับ มาช่วงแรกๆ เฮาก็ได้เป็นเห็ดก่อแหน่ เห็ดระโงกแหน่ครับ เห็ดระโงกขาว แล้วก็มาได้เห็ดระโงกเหลืองครับ แล้วก็ช่วงท้ายๆ เฮามาได้เห็ดระโงกครับ ระโงกหงส์ หรือว่าระโงกแดงนะครับเนี่ย ซึ่งเป็นระโงกอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับเนี่ย ที่เก็บมื้อนี้ก็มีสามสายพันธุ์นะครับ เห็ดระโงกอ่ะ มีเห็ดระโงกขาว แล้วก็เห็ดระโงกเหลือง แล้วก็เห็ดระโงกแดงครับเนี่ย สามชนิดเลยครับมื้อนี้ สีสันสวยงามแล้วครับ แล้วก็ได้เห็ดก่อนำ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งแหละครับ ที่เฮาได้เห็ดงามครับ ถือว่าเป็นเห็ดคัดเลยล่ะครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็งามคักครับเห็ดอ่ะ งามว่าแม่นผู้เบิ่งพู้นละ แต่ว่าก็บ่งามส่ำผู้เบิ่งดอกนะครับเนาะ <laughs> เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาแล้ว เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกซับทุกเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษา พระคุ้มครอง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ